สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Speed News กับดิฉันภัทราพิญญาวาสค่ะ ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับบรรดาพาหนะคู่กายนะคะของตำรวจทั่วโลกค่ะ ที่เห็นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะต้องทึ่งไปกับความเท่ แล้วก็ความเร็วระดับที่ไม่ต่ำกว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยคันแรกนะคะเป็น Porsche 911 286 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงฟ้าผ่าค่ะ โดยเจ้า Porsche 911 คันนี้นะคะ เป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจของออสเตรีย ตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาคาดด้วยสีน้ำเงินเข้ม บนหลังคานะคะ ติดตั้งไซเรนสีน้ำเงิน มันถูกยัดไว้ด้วยเครื่องยนต์ที่มีม้าเอาไว้ให้โขกเนี่ยราว 350 ตัวนะคะ โดยผ่านเกียร์ 7 สปีด ความเร็วสูงสุดไม่มากไม่มายได้ราว 286 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนคันที่ 2 นะคะ เป็น Porsche 911 Carrera เป็นของเจ้าหน้าที่แห่งเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ประเทศรัสเซีย ตัวรถเป็นสีดำเข้มนะคะ คาดแถบขาวจากด้านหน้าจรดท้าย แต่ที่แน่ๆเนี่ยรถรุ่นนี้นะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ 4 วินาทีกว่าๆในการเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คันที่ 3 คันนี้นะคะ เป็นฮัมเมอร์โหดเรียกพ่อเลยค่ะ เป็นรถสุดโหดพันลุยในฝันของหลายๆคน มันถูกประจำการรับใช้ตำรวจจากประเทศโคลัมเบียค่ะ ตัวรถนั้นเป็นสีขาวตกแต่งลวดลายด้วยสีเขียว และธงชาติของโคลัมเบียนะคะ บริเวณด้านข้างตัวรถดูน่าเกรงขามเป็นอย่างมากค่ะ คันต่อไปนะคะคือ Ferrari 512 TR 400 แรงม้าเป็นของฟินแลนด์ ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจฟินแลนด์ควบคุมเจ้ารถคันนี้นะคะ ก็เท่ากับว่ามีเครื่องยนต์ขนาด 4,942 ซีซีอยู่ในกำมือ ซึ่งสามารถรีดแรงม้าออกมาวิ่งได้ราวๆ 400 แรงม้า ตัวรถเป็นสีขาวเรียบค่ะ ถูกติดตั้งไซเรนทรงกลมคลาสสิกไว้ด้านบน ซึ่งมันก็ไม่ได้บ่งบอกถึงความแรงแบบบ้าคลั่งเอาไว้สักนิดเลยค่ะ คันต่อไปนะคะเป็น BMW M3 8 สูบสุดหรูค่ะ ที่แต่งสีสันละไม้คล้ายรถของบริษัทส่งสินค้าระดับโลกคันนี้ เป็นของเจ้าของตำรวจแห่งดินแดน กังหันลมนะคะเนเธอร์แลนด์ค่ะ มันถูกยัดไว้ด้วยเครื่องยนต์มหึมา 8 สูบ 32 วาล์วก่อกำเนิดแรงม้าได้เกือบ 320 ตัว ทำความเร็วสูงสุดนะคะได้ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนคันที่ 6 นะคะเป็น Subaru WRX STI ค่ะ มี 300 แรงม้าด้วยกันมาจากมลรัฐอิลลินอยส์สหรัฐอเมริกา ที่นั่นนะคะเราจะพบ Subaru WRX STI จอดอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจ ภายใต้เรือนร่างสีเหลือง สลับน้ำเงินมองดูคล้ายๆกับการแต่งสไตล์แรลลี่ค่ะ และทุกครั้งที่เครื่องแตะระดับ 3,000 รอบต่อนาทีนะคะ เครื่องยนต์ก็จะทำแรงม้าได้สูงสุด 300 แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ คันต่อไปนะคะเป็น Lamborghini Gallardo ค่ะ LP 5604 นะคะ มี 560 แรงม้าด้วยกัน คันนี้นะคะเป็นซุปเปอร์คาร์ที่ถูกจับมาเป็นผู้พิทักษ์กฎหมายอยู่ที่อิตาลีค่ะ ถูกตกแต่งด้วยสีฟ้าอ่อนดูละมุนละไม ทั้งที่มันพกพาความโหดมาด้วยความเร็วสูงสุด 325 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ คันที่ 8 นะคะเป็น Jaguar XF ค่ะเป็นของตำรวจเมืองผู้ดีนะคะ มันสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกได้ว่าโจรคนไหนเจอแล้วเนี่ยก็ต้องเตรียมจอดรถมอบตัวแต่โดยดีเสียเลยดีกว่าค่ะ ส่วนคันสุดท้ายนะคะเป็น Mitsubishi Evo 10 ค่ะ แรงบิดมหาศาล อย่าคิดนะคะว่ารถตำรวจแบบนี้เนี่ยจะมีแค่ในยุโรปเท่านั้น Mitsubishi Evo 10 ตัวนี้เนี่ยถูกชี้พิกัดไว้ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ เพื่อนบ้านของเรานี่เอง เป็นเจ้าของยนตกรรมระดับแรงตัวนี้ เครื่องยนต์สามารถผลิตแรงม้าลงกระแทกพื้นถนนได้ราว 290 ตัว แรงบิดมหาศาลนะคะ ระดับ 300 นิวตันเมตรเลยทีเดียวค่ะ ก่อนจากกันไปในช่วงนี้นะคะ Speed Channel ค่ะ ได้ร่วมกับวิทยุครอบครัวข่าวค่ะ ให้คุณผู้ชมโชคดีทั่วไทยปลอดภัยทุกคนทุกท้องถนน อิ่มบุญอิ่มใจนะคะ เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา โดยมีผู้ร่วมสนับสนุนความโชคดีโดย โครงการถนนสีขาว 50 ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไปปตท.ค่ะ พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดนะคะ บริษัทของคนหัวคิดทันสมัย โครงการกลุ่มสิทธิผล We Care ช่วยโลกช่วยเรา เครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer Pioneer Mix Tracks ค่ะ ยางรถยนต์คัมโฮไทสุดยอดยางสปอร์ต โดยบริษัท KPS Accessory จำกัด และสุดท้ายนะคะ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน แล้วกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์กับ Speed News ได้ใหม่นะคะ ทาง True Vision ช่อง 72 Speed Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ